สวัสดีค่ะวิทยาศาสตร์น่ารู้กับคุณครูน่ารักนะคะ วันนี้ก็มาพบกับอาจารย์ชนิตาแท่นแก้วนะคะ วันนี้ก็มีสาระน่ารู้ดีๆมาฝากนะคะนักศึกษาเกี่ยวข้องกับเรื่องของวิธีการทางวิทยาศาสตร์ 5 ขั้นตอนค่ะ 1ก็คือการระบุปัญหา การระบุปัญหาก็คือการกล่าวถึงที่มาของปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ อาจจะได้มาจากการสังเกตสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นอยู่รอบตัวเรานะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในลักษณะของคำถามนะอย่างเช่น สนิมเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ หรือว่าพืชที่ปลูกในบริเวณต่างกันนะคะมีการเจริญเติบโตเหมือนกันหรือไม่นะคะ 2 คือการตั้งสมมติฐาน ตั้งสมมติฐานก็คือการคาดคะเนคำตอบล่วงหน้าก่อนที่เราจะทำการทดลองนะคะ ซึ่งจะอาศัยความรู้นะคะ แล้วก็ประสบการณ์เดิมนะคะ ช่วยในการตั้งสมมติฐานนั่นเองนะคะ 3 คือการทดลอง ก็คือการทดลองนะคะ เพื่อการตรวจสอบสมมติฐานนะคะ จะประกอบไปด้วยหลายองค์ประกอบด้วยกันนะคะ อย่างเช่นการออกแบบนะคะ การกำหนดตัวแปรที่เกี่ยวข้องนะคะ ตัวแปรต้น ตัวแปรตาม หรือว่าตัวแปรควบคุมนะคะ การจัดหาวัสดุอุปกรณ์ในการทดลองนะคะ การกำหนดขั้นตอนของการทดลองนะคะ หรือการทำตามแผนที่เรากำหนดเอาไว้นะคะ 4 คือการวิเคราะห์ข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูลก็คือการนำข้อมูลนะคะที่เราได้จากการทดลองนะคะมาวิเคราะห์แปลผลนะคะว่าตรงตามที่เราตั้งสมมติฐานไว้หรือไม่นะคะ 5 คือการสรุปผลการทดลอง การสรุปผลการทดลองนะคะก็คือการนำข้อมูลนะคะที่เราได้จากการวิเคราะห์นะคะมาลงความเห็นเป็นข้อสรุป แล้วก็เขียนเป็นรายงานผลการทดลองนะคะ นี่คือวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะคะทั้งหมด 5 ขั้นตอนนะคะ ซึ่งนักศึกษาก็สามารถที่จะนำไปใช้นะคะในการแก้ไขปัญหาในการดำรงชีวิตประจำวันของนักศึกษาได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ